ก็คือใจสงบ ความสงบกับความไม่สงบ มีลักษณะต่างกันและผลต่างกัน ความไม่สงบ ถึงกายจะอยู่นิ่งๆวาจาไม่พูด แต่ใจนั้น ว้าวุ่น สงสัย ไปในอารมณ์ต่างๆหรือในสิ่งต่างๆในที่ต่างๆในบุคคลต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆนี่เรียกว่า ใจไม่สงบ จิตไม่สงบคือ ใจนั่นเองเมื่อคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพียงนิดเดียวก็ต่อให้เป็นเรื่องยาว และ จนออกนอกลู่นอกทาง และในที่สุดก็ลงไปในอกุศล ในหนทางที่ไม่ดี ความมุ่งวุ่นวายทางจิตใจ เป็นสิ่งที่สำคัญแม้ในขณะนั้นกายสงบ วาจาสงบอยู่ก็ตาม แล้วในที่สุด กายก็จะตามความไม่สงบ วาจาก็จะตามความไม่สงบ เพราะฉะนั้นความไม่สงบนี้ เป็นเหตุของทุกข์ เป็นเหตุของความผิดพลาด ในการทำการพูดการคิดด้วยประการต่างๆส่วนความสงบ ซึ่งความสงบที่แท้จริงนั้น ประกอบไปด้วยสติ คือใจสงบหรือจิตสงบ ใจสงบก็คือ ความนิ่งของใจอยู่เฉย รู้อยู่แต่ไม่คิด อันนี้ใจสงบ มีเหตุที่ต้องคิดแต่ปล่อยวางเสียไม่คิด คืออกุศลเช่น กามฉันท์ปล่อยวางเสีย ไม่ปรุงแต่งไป เป็นต้น สงบเสียอันนี้จิตสงบก็คือใจสงบเมื่อรวมกันแล้ว ใจสงบก็ให้ผล คือใจก็ไม่วุ่นวายด้วยประการต่างๆย่อมเย็น และสงบ ไม่มีอกุศลอะไร มารบกวนจิตใจให้เกิดความวุ่นวาย หรือมีแต่ไม่รับ เพราะรู้อยู่ แบ่งส่วน เรื่องราวต่างๆให้ออกไปจากใจ ให้ใจเหลือแต่ใจ ให้จิตเหลือแต่ใจ คือหมายความว่า ไม่คิดตามไม่เพลินตาม ไปกับอารมณ์ภายนอก เมื่อใจสงบ ถ้าหากว่าสงบแบบธรรมดา เช่นสงบด้วยการข่มไว้ คือไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดอะไรก็อาจจะได้พักหนึ่งครู่หนึ่งอุดมการหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าความสงบนั้น เกิดขึ้นขึ้นจากการภาวนาคืออบรม ให้เกิดมีขึ้นจนจิตสงบ จิตสงบที่เกิดจากการอบรมนี้ เพราะในจิตนั้นเอง มีสิ่งหนึ่งสัมผัสกับจิต คือความประณีต ได้แก่ความเบา ความสงบ ความอิ่มใจ ความมีสุข เกิดขึ้นกับจิต จิตก็ย่อมรู้ในอารมณ์นั้น เมื่อพบสิ่งที่ไม่เคยพบ หรือเคยพบแล้วไม่ได้พบมานาน ก็จะทำให้จิตมีความ รู้สึกยินดีแต่ยินดีนี้เป็นกุศล อยู่กับอารมณ์แห่งความสงบนั้น เมื่อบุคคลมีศรัทธามีความยินดี มีสติคุมจิตที่สงบคุมใจที่สงบ ไว้ได้นั้น ไม่ได้คิดอะไรฟุ้งซ่านเมื่อจิตเกิดความสงบแล้ว เวลาจิตที่เกิดความสงบทุกครั้ง เหมือนกับว่า อบรมจิตของตน ให้เห็นว่าความสงบดีฝ่าความไม่สงบ ความสงบ มีสุขที่ประณีตฝ่าความที่ไม่สงบ และความสงบ ทำให้เห็นอรรถเห็นธรรมได้ในโอกาสต่อไป ผู้ที่จะ มีศรัทธาประสาทะทำใจให้สงบได้นั้น ต้องเป็นคนต้องเป็นผู้ที่มีจิตเป็นกุศล คนจิตหยาบหยาบจิตเร็วๆเขาพวกนี้เขาไม่เห็นไม่เห็นคุณของสมาธิ ไม่เห็นความดีของสมาธิ เพราะสภาพของจิต อยู่ในระดับต่ำไม่สามารถที่ จะรู้เห็น ความสงบของจิตซึ่งเป็นความประณีตได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำสมาธิ หมายถึงผู้ที่ มีกุศลจิต อันดีงาม อันเป็นบ่อเกิดแห่ง การความเพียรที่จะทำจิตใจของตนให้สงบและเมื่อจิตสงบแล้วท่านแสดงไว้ว่า ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องปราม ไม่ต้องปราบ คือไม่ต้องข่มนิวรณ์ไม่ต้องขจัดนิวรณ์ ไม่ต้อง คอยดึงไว้ รักษาไว้ จิตสงบแล้วอยู่กับที่ อยู่กับที่นั้นเอง เพราะจิตมีความยินดีอยู่กับที่เพราะสงบเย็นสุขสบายมีอารมณ์อันเดียว เมื่อบุคคลเคยสัมผัสกับหลายหลายอารมณ์ ครั้นเมื่อมาสัมผัสกับอารมณ์เดียวคือพุทโธ ก็จะทำให้เกิดความสบายใจ เห็นความสงบเป็นสิ่งที่มีคุณ ก็จะเป็นเหตุให้มีศรัทธาประสาทะมากเข้ามาเข้า ผู้ที่บำเพ็ญสมาธิให้เห็นสมาธิชัดๆสักครั้งเดียวเท่านั้น ก็จะรู้ว่าสมาธิเป็นอย่างไร และทีนี้ความภาคเพียรความพยายาม ก็จะเกิดมีขึ้นและทำให้เป็นคนตรง ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติ ตรงต่อหน้าที่ไม่เฉื่อยชา และ ตรงต่อการฝึกฝนอบรมจิต เป็นที่ตั้ง สมาธิคือความสงบกับความไม่สงบที่แสดงมา ย่อมมีความแตกต่างกันดังได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ที่จะทำสมาธิได้ จึงต้องขจัดอกุศลของจิต หรือสิ่งที่เป็นอกุศลมาครอบงำจิตซึ่งก็คือนิวรณ์นั่นเอง วันนี้จะได้แสดงในข้อที่สี่ คืออุทธัจจะ กุกุจจะ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน กุกุจจะคือความรำคาญ เรียกกันรวมๆว่าอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านและความรำคาญ ความฟุ้งซ่านของจิตนั้น โดยใจความก็คือเมื่อนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็นึกต่อไปจนยืดยาวไป เกินกว่าเหตุไป เกินต่อความเป็นจริงไป เลยทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน ส่วน กุกุจจะคือความรำคาญ คือหมายความว่าความหงุดหงิดในทางด้านจิตใจ ความมีอารมณ์ไม่สบายใจ ความนึกคิดหรือปรารถนาสิ่งใด ไม่สู้เต็มตามความปรารถนาหรือไม่ได้ดังปรารถนา ก็คิดเรื่องราวอะไรต่างๆเหมือนกับว่า เราใช้ให้เด็กหยิบของ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องการ เด็กไปหยิบสิ่งอื่นมาให้ นี่หมายความว่าไม่ตรงกับความรู้สึก ใจก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความรำคาญ และในที่สุดก็ไปทำเอง ลักษณะอาการเหล่านี้เป็นกุกุจจะ คือไม่สบายจนในที่สุด นั่งสมาธิไม่สงบก็เลยรำคาญ ท่องบนจำทรงไม่สงบก็เลยรำคาญ ความรำคาญเกิดขึ้นกับจิตในลักษณะต่างๆนี่เรียกว่ากุกุจจะทั้งสิ้นทั้งสองประการ เป็นนิวรณ์ธรรมคือธรรมกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี หรือฝางจิตไม่ให้ถึงซึ่งความดีได้แก่ความสงบ ถ้าทำสมาธิอยู่จิตไม่อยู่กับพุทโธฟุ้งซ่านไปไหนไม่รู้ แม้จะอยู่นานภาวนานานเท่าไหร่ก็ไม่สงบ ถ้าทำพุทโธอยู่จิตเกิดความรำคาญเบื่อหน่ายพุทโธก็ไม่สงบ เพราะฉะนั้นจึงต้องหาทางปล่อยวางขจัดปราบปราม อารมณ์เหล่านั้นที่มาครอบงำจิต ให้ออกไปจากจิตของตนให้เหลือสภาวะจิตที่แท้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าปภัสรามิดังภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสภาวะธรรมคือจิตนี้เดิมทีผ่องผ่องใส แต่เพราะอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริทัง คืออุปกิเลส มาครอบงำขึ้นทีหลัง เช่น เราเกิดมายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย สิ่งที่ได้เป็นอาหารคือนมก็ได้จากแม่ ต้องอาบน้ำชำระร่างกายก็ได้จากแม่ จะได้หลับได้นอนก็ได้จากแม่ ความเลี้ยงดูต่างๆก็ได้จากแม่ เดิมทีเราเกิดมาเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากพ่อจากแม่ ครั้นเมื่อโตขึ้นพ่อแม่ให้เรียนหนังสือ วิชาใดไม่รู้ก็ได้จากครู เพิ่มเติมด้วยตำรา วิชาการต่างๆก็เกิดมีขึ้น ความได้จากพ่อแม่ ความได้จากการเรียน ในที่สุดก็ทำการงาน ผลของการงานเกิดขึ้น จิตของบุคคลก็แปรไป ตามอาการที่เคยได้ และสิ่งที่ได้นั้นก็รู้ว่า เป็นไปเพื่อให้ชีวิตของตนมีความสุขเช่นทำงานแล้วได้ทรัพย์สินมา เลี้ยงชีวิตร่างกายของตนให้เกิดความผาสุก นึกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นที่ปรารถนาของของชนทั้งโลก ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้จิตเริ่มปรารถนา ตั้งแต่เล็กๆยังไม่มีของเล่นเขาให้ของเล่น ใครแย่งของเล่นไปก็เกิดความเสียใจ เพราะจิต มารับของเล่น และหวงของเล่น เกิดมาไม่มีของเล่น ไม่เคยหวงของเล่น เมื่อมาได้ของเล่นหวงของเล่นอันนี้คืออาคันตุเกหิ จิตเกิดความอยากขึ้น เดิมทีเดียวเกิดมา ไม่มีลูกคนไหนร้องขอดอกไม้ขอตุ๊กตาไม่มี แต่เมื่อโตขึ้นพ่อแม่เอามาให้จิตก็เลยผูกพัน สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้นนี่คืออาทุกอาคันตุเกหิที่ในทางพระศาสนาเรียกคือกิเลสจรมา กิเลสตามมาทีหลัง และโตขึ้นโตขึ้นอยากได้อะไรได้อย่างนั้น กิเลสก็ยึดถือเราจะต้องได้เราจะต้องได้อย่างนั้นเราต้องเป็นอย่างนั้นก็ไปกันใหญ่จากนี้ สิ่งเหล่านี้ที่เข้ามาผูกพัวพัน ตั้งเล็กตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ถ้าไม่มีอะไรห้ามปรามเสียคนง่าย ถ้าพ่อแม่รู้เท่าไม่ทันแต่คนที่ไม่เสียคนเพราะพ่อแม่รู้เท่าทัน พอรู้จักเดียงสาแล้วจึงคอยห้ามปรามจึงคอยแนะนำจึงคอยชี้ถูกชี้ผิดพร้อมด้วยครูบาอาจารย์เป็นต้น จึงยับยั้งชั่ง อารมณ์เหล่านั้นไว้แต่ถึงกระนั้นบางคนมีความรุนแรง ก็ห้ามปรามไม่ได้ สิ่งเหล่านี้กิเลสเริ่มต้น กิเลสท่ามกลางกิเลสรุนแรงเป็นอาคันตุเกหิคือกิเลสจรมาเกิดขึ้นมาณภายหลัง เดิมทีเดียวไม่รู้เรื่องอะไรเลย อีกประการหนึ่ง การเวียนว่ายตายเกิดของบุคคล ที่เกิดมาแล้วตายไปแล้วเกิดมาอีกแล้วตายไป บางชาติเกิดมาเป็นมนุษย์บางชาติเกิดมาเป็นเทวดาบางชาติเกิดมาเป็นในภพ ทุกขติภพมีสัตว์เป็นต้น ย่อมได้รับการฝึกฝนในภพนั้นๆเหมือนกับคนเข้ามาบวชได้รับการฝึกฝนจากการบวช คนเป็นทหารได้รับการฝึกฝนจากการเป็นทหาร คนเป็นชาวไร่ได้รับการฝึกฝนจากเป็นชาวไร่คนติดตารางได้รับผลจากการฝึกฝนที่เป็นติดตาราง คนเหล่านั้นย่อมมีความฝึกฝนมาต่างๆกัน มีอุปนิสัยต่างกันเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านั้นที่ฝึกฝนมาแล้วไม่ได้ไปไหนเก็บอยู่ที่จิต ดีบ้างไม่ดีบ้างสมัยใด อยู่ในเทพอยู่ในภพที่เป็นเทพ อยู่แต่สิ่งที่เป็นกุศล ผลแห่งบุญผลแห่งความดี ในสมัยใด อยู่ในภพที่เป็นมนุษย์ถ้าอยู่ในปฏิรูปประเทศมีครูบาอาจารย์พ่อแม่ดี ก็ได้รับผลแห่งความดี เมื่อไปเกิดอยู่ณที่ใดก็เกิดในผลดี ถ้าหากว่าพอพ้นโทษ เกิดจากทุกขติภพพอพ้นโทษเหล่านั้น มาเกิดเป็นอะไรสมมติว่าเกิดเป็นคนก็จะมีจิตใจต่างกันเช่นว่าดุร้ายบ้าง โมทะลุดุดันบ้างหยาบคายบ้างเหล่านี้เป็นต้น มีมาแต่ในปางก่อนแต่ว่าเมื่อเกิดมาใหม่ๆนั้นอาการเหล่านี้ไม่มี อาการเหล่านี้เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรมารบกวนเพราะฉะนั้นเมื่อภายใน ของปริสนธิจิต มีพื้นฐาน เป็นอย่างนี้แต่ยังไม่โผล่หรือยังไม่แสดงอาการออกมาครั้นเมื่อชีวิตได้มาแล้ว มาสัมผัสกับสิ่งภายนอกได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้แสวงหาสิ่งนั้นแสวงหาสิ่งนี้ทำอย่างนี้ชอบใจทำอย่างนี้มีสุขพร้อมกับกิเลสที่เคยมีอยู่ในภพในชาติปางก่อน ก็มาผสมกันขึ้น จึงทำให้เกิดความรุนแรงต่อเนื่องกัน ส่วนใดที่เป็นกุศล ให้ผล ถ้าทำกุศลต่อกุศลนั้นก็ยืดยาวออกไป ถ้าส่วนใดที่เป็นอกุศลไม่ให้ผลและกำลังทำบาปอยู่บาปก็ยืดยาวออกไป ถ้าหากว่าส่วนใดที่เป็นอกุศลกำลังให้ผลไม่ดีแต่รู้ว่า สิ่งนั้นไม่ดี ตั้งใจปฏิบัติในทางที่ดี ที่ชอบที่ถูก มีการประกอบสุจริตรักษาศีลฟังธรรมอบรมจิต ให้เกิดมีขึ้นสิ่งใดที่ไม่ดีก็นึกว่าเป็นกรรมเก่าปล่อยวางไปแม้จะเป็นอย่างไรก็ปล่อยวางไป เมื่อฝึกฝนอยู่อย่างนี้ จนฝ่ากรรมดีจะให้ผล ความดีก็เกิดผลขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ใจของบุคคลเรา ที่เป็น มีนิวรณ์ธรรม มีความอยาก ในรูปเป็นต้น มีความโกรธเกลียดในบุคคลเป็นต้น มีการ ท้อถอยเบื่อหน่ายเป็นต้น มีความฟุ้งซ่าน รำคาญเหล่านี้เป็นต้น ก็ เกิดมาจาก กิเลสจร และกิเลสจรนี้เมื่อประสานกับกิเลสพื้นฐาน ก็จะเป็นอยู่นาน ถ้าหากว่าบุคคลผู้มีความฉลาด ตัดตอนกิเลสเหล่านี้ โดยถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลส เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะทำให้ตัวเราถึงซึ่งความเจริญได้ คือเป็นพระ ก็ถ้าปล่อยกิเลสไว้ก็จะไม่เจริญ เป็นฆราวาส ถ้าปล่อยกิเลสคือความเกียจค้านไว้ก็จะไม่เจริญ เหล่านี้เป็นต้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วขจัดกิเลสเหล่านี้เสีย ความฟุ้งซ่าน ในเรื่องราวใดๆก็ตาม พึงขจัดความฟุ้งซ่านนั้นเสีย ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เช่นเรากำลังคิดมากนี้ครับ ทำอย่างไรจึงจะ ขจัดความฟุ้งซ่านได้ <coughs> ท่านก็ต้องสอนให้มีตั้งสติ แล้วก็ดูจิตของตนว่าฟุ้งซ่านเพราะอะไร จิตไปนึกอะไรเข้าถึงฟุ้งซ่าน ไปตกใจ ไปดีใจ ไปเสียใจ ไปไม่พอใจอะไร ดูเหตุนั้นก่อน ถ้าเหตุนั้นเกิดมาจากบุคคล หรือการกระทำของตนเอง หรืออะไรก็ตาม พึง ชำระเหตุการณ์ที่เป็นต้นเหตุนั้น ให้ถูกต้องให้เห็นจริงเสียก่อน ถ้าสิ่งนั้นไม่ดี รู้ว่าไม่ดีแล้วก็ ตัดสินใจละเลิกปล่อยวาง ทิ้งเสีย เมื่อเราตั้งใจอย่างเดียวนั้น ใจเป็นนามธรรมไวมาก ตัดก็ตัดได้เร็ว แล้วก็หันกลับไปดูอีกได้เร็ว เมื่อหันกลับไปดูอีกก็อาจจะไปผูกพันกันอีก ตอนนี้ต้องขึ้นกับสติคือธรรมะ ถ้าหากว่ามีธรรมะอยู่ คือสติ เมื่อตั้งใจปล่อยวางแล้ว จิตอยู่กับสติ หรือสติคุมสติคุมจิตอยู่ ด้วยงานคือพุทโธพุทโธอย่าให้เผลอ ถ้าหากว่าคุมแล้วยังเผลอเพราะสติไม่แข็งแรงเพียงพอ เหมือนพี่เลี้ยง เลี้ยงลูกเลี้ยงน้องเลี้ยงทารกไม่มีกำลังเพียงพอ ก็อาจจะ ทำให้ทารกที่เลี้ยงนั้น ไม่สมบูรณ์ได้ สติก็เหมือนกัน ทำให้จิตที่ตั้งไว้ในความปรารถนาคือสงบไม่เกิดขึ้นได้ ในข้อนี้จึงต้องหาคุณธรรมเข้าช่วยก็คือปัญญา ในแก่หาอุบาย ให้กับใจของเรา โดยใจความก็คือ วิธีการที่ภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธนั้น อันนั้นเป็นธรรมดาหายใจเข้าหายใจออกแบบธรรมดา ที่จะต้องหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ถ้ามีอาการใจไม่ยอมหยุดจากความฟุ้งซ่าน ก็ต้องเปลี่ยนแปลงหายใจเข้าออกให้เร็วหรือนึกให้เร็ว นึกพุทโธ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 ให้เร็วๆแล้วก็มีจิตมีสติรู้ที่จิตนึกว่าพุทโธนั้นเพราะเพราะนึกเร็วๆนั้นจิตไม่มีโอกาสไปนึกเรื่องอื่น นึกไม่ต้องออกเสียงนึกอยู่ในใจแต่มีสติรู้อยู่ที่ใจนึกว่าพุทโธเร็วๆ รู้อยู่อย่างนี้เร็วๆนานๆหรือเป็นพักๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนลง ผ่อนลงพอสมควรแล้วค่อยๆปกติ แล้วก็คอยสังเกตปกติว่าใจจะยังไปนึกถึงเรื่องราวนั้นอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง วิธีที่สองก็คือทีนี้ช้าบ้าง หายใจเข้าให้ช้าหายใจออกให้ช้าคล้ายๆก็ฝืด เมื่อฝืดเมื่อหนักจิตก็ต้องนึกถึงเรื่องความฝืดความหนักก็จะทิ้งอารมณ์นั้นโดยปริยาย ทิ้งอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านนั้นโดยปริยาย นี่ก็เป็นอีกประการหนึ่ง หรืออย่างใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราสามารถข่มจิต คือในขณะที่ฟุ้งซ่านมากๆกลั้นหายใจคือหยุดหายใจ เพราะถ้าหากว่า ลมหายใจเข้าออกนั้นเป็นตัวปรุงแต่ง ทำให้จิตคิดเรื่องราวต่างๆข่มใจคือหยุดการหายใจด้วยการข่มไว้ อันนี้เป็นแต่เพียงอุบายไม่ใช่วิธีการที่ทำให้ใจสงบ เพียงแต่อุบายแก้ความฟุ้งซ่าน ข่มไว้สักขณะหนึ่ง แล้วค่อยๆผ่อนหายใจ ถ้ายังไม่ดีก็ข่มไว้อย่างนั้นอีกแล้วก็ค่อยผ่อนหายใจ เวลาที่ข่ม ไม่หายใจอยู่หลายๆครั้งหลายๆหน ทำให้จิตอ่อนลง ครั้นเมื่อจิตอ่อนลงแล้ว นึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน มาคนเราเกิดมาแล้วไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ นึกถึงตายแล้ว เป็นสิ่งที่น่าสังเวช บางทีเห็นกันอยู่เดี๋ยวเดียวก็ตายแล้ว บางทีพบปะกันไม่กี่วันก็ตายแล้ว บางคนยังหนุ่มยังสาวก็ตายแล้ว บางคนกำลังเป็นเด็กเล็กน่าเอ็นดูก็ตายแล้ว บางคนมีอุปการะคุณ และก็ต้องตายจากไป คนสามัญเรียกว่าความโศก พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก เรียกว่าพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก เรียกว่าความโศก แต่ในทางพระเรียกว่าความสังเวช เพราะฉะนั้น ถ้านึกถึงเหล่านี้จนจิตเกิดความสังเวช ขึ้นในครั้งคราวใด ให้พึงกำหนดหมายว่า ความฟุ้งซ่านนั้นจะลดลงและหมดไป เหมือนกับว่าง่วงนอนนึกถึงพระพุทธเจ้าให้เกิดปิติ ปิติเกิดความอิ่มขึ้น ความง่วงก็หายไป นึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน จนจิตเกิดปิติ จนเกิดเกิดความสังเวช สลดจิต ความฟุ้งซ่านก็จะหายไป อีกประการหนึ่ง นึกถึงความตายของบุคคลด้วยอาการต่างๆเช่นคนตกต้นไม้ตายผูกคอตาย ถูกยิงตายถูกรถชนตาย ร่างกายแขนขาขาด เลือดสาดเต็มถนน นึกถึงอาการเหล่านั้นจิตใจมันห่อเหี่ยว ผสมจิตใจเกิดเสียวสยองผสมด้วยความกลัว และมีสติอยู่ว่าชีวิตของคนเราก็เพียงเท่านี้เอง ในสุดก็ไม่สามารถจะล่วงพ้นจากนี้ไปได้ไม่ตายวันนี้ในวันหน้าก็ต้องตาย ไม่ตายด้วยอาการอย่างนี้ต้องก็ต้องตายด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง นึกถึงความตายให้มากๆแล้วก็นึกถึงตัวเราว่าเราก็ต้องตายเหมือนกัน สมมติตัวเราว่า เวลานี้เราเป็นโรคร้ายเช่นมะเร็งเป็นต้น อีกไม่กี่วันนี้เราต้องตายแล้ว เราจะมัวฟุ้งซ่านอยู่ทำไม หรือนึกว่าเวลานี้มืดแล้ว เราไปนั่งอยู่ในป่าช้าองค์เดียว ถ้าเราไม่คุมใจของเราให้อยู่แล้ว เดี๋ยวใจของเราก็ จะนึกคิดเรื่องราวต่างๆทำให้เกิดความกลัว หรือนึกว่าเราไปอยู่ในป่าลึกๆมีเสือมีช้าง นั่งสมาธิอยู่ผู้เดียว ก็จะทำให้จิตนี้เกิดความหวาดระแวง แล้วก็สำรวมจิตลงในพุทโธไม่มีอะไรที่พึ่งได้ อยู่ในป่าช้าน่ากลัวไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้นอกจากพุทโธ อยู่ในป่าน่ากลัวไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้นอกจากพุทโธ พุทโธเท่านั้นเป็นที่พึ่งได้ อะไรจะมาจะมีจะไปอย่างไร ดีร้ายอย่างไร สู้พุทโธไม่ได้เป็นที่พึ่งถ้ารู้อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ ความฟุ้งซ่านต่างๆก็จะหายไปสรุปความว่า ความฟุ้งซ่านรำคาญ ต้องนึกถึงมรณสติ ให้เกิดความสังเวช และอาการของมรณสติ ของบุคคล ที่ มีอาการตายต่างๆกัน อีกประการหนึ่งสำหรับความรำคาญ ท่านสอนให้ข่มจิต เพ่งใจในอารมณ์อันเดียว เพ่งกสิณเพ่งน้ำ หรือเพ่งใจของเราเองเช่นนึกว่าพุทธ รู้อยู่นึกว่าโธรู้อยู่คุมอยู่เท่านี้ ช้าบ้างเร็วบ้างช้าบ้างเร็วบ้างอันนี้เรียกว่าเพ่งจิต เพ่งจิตไม่ในอารมณ์อันเดียวเพื่อข่มความรำคาญ คือกุกุจจะ รวมความว่า อุทธัจจะกุกุจจะพึงเจริญมรณสติ และการเพ่ง วิธีการก็ดังในกล่าวมาแล้วก็จะเป็นเครื่องระงับได้ ดังนั้นเมื่ออาการเหล่านี้เกิดมาขึ้นในครั้งคราวใด พึงหาวิบายวิธีแก้ด้วยความสามารถของตน เมื่อแก้ได้ถูกต้องถูกทาง และมีความเพียรไปแล้วความฟุ้งซ่านเหล่านั้นหายไปใจก็จะสงบ และก็จำวิธีการต่างๆนั้นไว้ เป็นการปฏิบัติต่อไปเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนา พุทโธพุทโธที่เคยปฏิบัติมา ด้วยความมีสติแต่อย่าลืมว่า ถ้าใจของเราไม่ผ่องแผ้ว มีอะไรเป็นเครื่องเศร้าหมองและอย่างพึงปัดฝาด ขจัดอารมณ์เหล่านั้นที่เกะกะ ไม่สะอาดให้ออกไปให้หมดเสียก่อน แล้วจึงภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบต่อไป